สวัสดีครับ วันนี้ต้องการรีวิวแผ่นเครื่องเล่น DVD AJ ทดสอบเครื่องเล่น ดี ซี คาราโอเกะ หนูวิเตอร์ชุดที่สี่ชุดนี้ มาว่าครับ นะครับ มาแล้ว ซึ่งปิดลิขสิทธิ์หรือซึ่งปิดลิขสิทธิ์ของ YouTube เวลาของไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่นะครับ เป็นรอยเยอะนะครับ ต่อไปเป็น วี ซี ดี อาสยามสิบปีทองเอาสองที่มิดครับ มาแล้ว รายการนี้ ซึ่งปิดรอรอสักครู่นะครับ ปิดลิขสิทธิ์ เรื่อยๆหากปิดลิขสิทธิ์ของ อาร์ เอส อาร์ มีสิทธิ์ อาร์ เอส จะกลับมาชวน ปิดลิขสิทธิ์นะครับ จะเนื้อไขซึ่ง ซึ่งปิดลิขสิทธิ์ของ อาร์ เอส นิวสิทธิ์นะครับ ปิดลิขสิทธิ์นะครับ เพลงเขา เรื่องของไม่ต้อง YouTube เวลาของไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ ซี ดี ดี โอ และ วี ซี คาราโอเกะนะครับ มีรอยเยอะเหมือนมีรอยนิดนึงนะครับ ต่อไปเป็น วี ซี คาราโอเกะลิลี่สีชูหงอีทุมพลนะครับ เพลงที่สิบผงเพลงที่สิบขอใจเธอแรกโบโท โอเค เป็นรอยสะดุดนะครับ เป็นเพลงที่หนึ่ง ก็ขาสาลังสิ้น โอเค มาแล้ว โอเค
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ดูเพลงที่สี่เคนท่าหลังคดีเด็ดโดนใจ มาแล้ว เห็นไหม ซึ่งปิดลิขสิทธิ์หนึ่งเวลาไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่นะครับ เป็นแผ่นสะดุดนะครับ เสียดายมากแผ่นนี้ รอยเยอะมากเลยมันนิดหน่อยนะครับ ไปเป็น วี ซี ดี ที่บินมาทึกที่เหนือฟ้า มันสต็อกมาแล้ว มาแล้วเลื่อนไหลเรื่อยๆคติปิกสิทธิ์ของสตูดิโอเชลครับ ไม่สามารถเหลือแค่ นะครับ นะครับลิงลีเพนที่สิทธิ์เนี่ยเป็นสะดุดสะดุดนะครับโอ้โห เป็นหน้าของ ลิงลีศรีจุมพลนะครับโอเค เป็น มีรอยก้าพระชนนะครับ ก้าพระชนนิดหน่อยฟินฟินนะสะดุดนะครับแผ่นสุดท้ายเป็น ดี วี ดี แม่แมงกับพระซูเปอร์แมนในเดชดุติคัน เป็นรอยนะครับรอยก้าครบเครื่องพระชนนะครับ โอเค แผ่นนี้นะครับเป็นแผ่นอภัทนาสูงสูงฮะรีเทิร์น ติดลิขสิทธิ์รอแป๊บหนึ่ง รอ ผงติดลิขสิทธิ์นะครับ ไปดูไม่ได้ทั้งสองแผ่นนะครับต่อไปเป็น ดี วี ดี ที่คุณนายโอเป็นรอย รอยเล็กคิดหน่อยนะฮะรอยเล็กน้อยนะ รอยรอยแตกนะทั้งสามแผ่นชุดนี้เป็นไม่ใช่ไม่ได้ดูไม่ได้นะครับเป็นเสียนั่นหนูสามแผ่นนะครับต่อไปเป็น ดี วี ดี One Night Stand ครับ ดี วี ดี นะครับ ดูได้นะครับ โอ้โห ซึ่งติดลิขสิทธิ์หรือใจเรื่อยๆหากปิดลิขสิทธิ์ของช่องวันสามสิบเอ็ดหรือเชนสองห้าหกหนึ่ง ปิดลิขสิทธิ์ของ เขา ไม่สามารถเหมือนลิขสิทธิ์เวลาผมมุ่ง ยูทูบ ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ ยุติตอนนี้สวัสดีครับ